ทำไมหลายๆคนนะคะที่แก้จมูกมา 2-3 ครั้งนะคะ แต่ก็ยังไม่สวยไม่ถูกใจไม่เป๊ะ แก้เท่าไหร่ก็ยังไม่โดนใจ จริงๆแล้วมันไม่ใช่ว่าฝีมือหมอไม่ดีอย่างเดียวนะคะ แต่มันมีหลายปัจจัยที่ประกอบกันด้วยค่ะ มีปัจจัยอะไรบ้างไปดูกันนะคะ ปัจจัยที่1นะคะคือโครงสร้างของจมูกไม่เอื้อเป็นยังไงเหรอคะ นั่นก็คือบางคนที่มีเนื้อจมูกบางนะคะ หรือว่ากระดูกไม่สมดุลนะคะ แล้วก็มีผังผืดในจมูกเยอะ คือคนเหล่านี้นะคะ ต่อให้เอาวัสดุดีแค่ไหนใส่เข้าไปอาจจะเกิดปัญหาทะลุหรือเบี้ยวหรือเอียงหรือดูไม่เป็นธรรมชาติได้ค่ะ ปัจจัยที่2นะคะ นั่นคือการเลือกวัสดุที่ไม่ถูกต้องนะคะ อย่างเช่น เลือกซิลิโคนที่แข็งเกินไปดูไม่เข้ากับใบหน้า หรือ2นะคะก็ใช้เนื้อเยื่อหรือกระดูกอ่อนน้อยเกินไป ซึ่งทำให้โครงสร้างไม่แข็งแรง รวมทั้งบางคนนะคะ ใช้กระดูกอ่อนใช้ซี่โครงตัวเองเสริมตั้งแต่สันถึงปลายนะคะ แล้วตรงสันเนี่ยเวลาแห้งมันก็ทำให้รัด แล้วก็ทำให้ดูทรงไม่สวยนะคะ แล้วก็บางครั้งนะคะ ก็มีบางคนที่อยากจะได้ทรงที่สูงเกินไป แล้วก็ทำให้เกิดความแรงดันที่แบบทำให้ผิดรูปได้นะคะ เพราะว่าความสูงมันจะดันเนื้อขึ้นไป ปัจจัยที่3นะคะ นั่นก็คือเทคนิคแล้วก็ประสบการณ์ของแพทย์นะคะ คือการเสริมจมูกไม่ใช่ว่าใส่ซิลิโคนอย่างเดียวนะคะ แต่มันคือต้องแก้โครงสร้างของจมูกให้รับกับเนื้อและโครงสร้างเดิมด้วยนะคะ ถ้าไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุ เช่น กระดูกเบี้ยว ผังผืด ปลายบาน ถ้าไม่ได้แก้ทำไปทำมากลับมาก็มีปัญหาเหมือนเดิมค่ะ ปัจจัยที่4นะคะ นั่นคือการพักฟื้นและดูแลตัวเองหลังทำค่ะ ปัจจัยนี้สำคัญมากๆนะคะ เช่นการนอนหลังการผ่าตัดนะคะ ดื่มแอลกอฮอล์ สูบบุหรี่ ออกกำลังกายหนักเร็วเกินไปทำให้แผลบวม แล้วก็อาจจะทำให้เบี้ยวได้ แล้วก็บางคนก็คือไม่ไปตรวจตามนัดคุณหมอนะคะ ที่จะต้องแก้ไขทันท่วงทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และปัจจัยสุดท้ายนะคะ ปัจจัยที่5ค่ะ ปัจจัยที่5ก็คือความคาดหวังที่ไม่สมจริง คือเป็นยังไง คือแบบบางคนอยากได้จมูกแบบดาราเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย ทั้งที่โครงสร้างเดิมอาจจะไม่ได้มีเค้าโครงมาสักนิดเลย คือแตกต่างกันแบบ 100% แต่อยากได้จมูกแบบเขาอะไรอย่างเงี้ย คือหมออาจจะทำได้ หมอเขาทำได้อยู่แล้วให้เราดูดีขึ้น แต่ถ้าจะแบบ copy and paste เขาทำไม่ได้นะ ดังนั้นนะคะ การที่จะแก้จมูกให้เป๊ะไม่ใช่ว่าต้องแก้หลายๆ ครั้งนะ แต่สิ่งสำคัญต้องอาศัยเรื่องการวิเคราะห์โครงสร้าง เลือกเทคนิคและคุณหมอ แล้วก็วัสดุที่ปลอดภัย พร้อมการดูแลตัวเองหลังการผ่าตัดด้วยนะคะ ใครที่คิดจะแก้จมูกก็อย่าลืมนะคะ ที่จะปรึกษาไปหาคุณหมอผู้เชี่ยวชาญหลายๆ คนหลายๆ ท่าน เอาข้อมูลมาเปรียบเทียบกันดูก่อนนะคะ ก่อนจะตัดสินใจ และอย่าลืมนะคะว่าทุกครั้งที่ปรึกษาคุณหมอให้บอกความคาดหวังความต้องการของเรากับเขาไปเลยให้ชัดเจนค่ะ